สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอกเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ที่นี่ฮอลแลนด์นะคะ มาเก็บสวนดอกไม้ มาเดินมา เจอสวนดอกไม้ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้รัฐบาลเขาเพาะเอาไว้นะคะเพื่อน พอเพาะถึงเวลามันก็ขึ้นของมันเอง มันจะมีสีม่วงนะ มันแต่ว่าสีม่วงมันโรยไปแล้วอ่ะ คือ เนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลย ดู เดินเลยค่ะ มันจะเป็นตามแนวยาวเพาะ ตามแนวยาวแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เพาะตามแนวยาวแบบนี้ พอดีเอเดินมาเจอก็เลย ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ ถ่ายดูว่าที่ฮอลแลนด์ตามท้องถนนเนี่ยเขาเพาะ ต้นไม้ไว้อย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยค่ะ จะมีสีม่วงนะสีม่วงมันไอ้นั่นไปแล้ว สีม่วงมัน มันหมดฤดูไปแล้ว คือสีม่วงมันออกก่อนสีขาวอะค่ะเพื่อนๆสีขาวมันเพิ่งจะออกสีม่วงมันออกก่อนไปแล้วแล้วมันโรยไปแล้ว อืม นะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะเอาให้เพื่อนๆดู นี่บรรยากาศในหมู่บ้านก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เพิ่งเอเพิ่งเดินมาได้ไม่ถึงห้านาที ถ้าบ้านไหนมีตุ๊กตาแบบนี้แสดงว่าบ้านนั้นคลอดลูกนะคะเพื่อนๆบ้านไหนเขาเอาตุ๊กตาหรือเอาตัวอะไรมาตั้งแบบนี้แสดงว่าบ้านนั้นเขาคลอดลูก คลอดลูกเด็กอ่อนนั้นนะคะ ไปละค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย